ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง และก็วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับ วันนี้พี่ต่ายยังไม่มีปล่อย แต่ว่ามีรถลูกค้าที่จองไว้นะครับซึ่งลูกค้าจองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว แต่รถเพิ่งมา เมื่อวานเมื่อวานนะครับ พี่ต่ายเห็นรถก็เลยเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนิดนึงนะครับไม่นิดนี่แหละ ถ่ายปกตินี่แหละ <laughs> ก็ตัวนี้เขาจะเป็นเจ้าตัว แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ สีบอลเงินพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายเคยถ่ายหรือยังนะครับ แต่ที่จำได้คุณคุณที่ยังไม่เคยถ่ายแน่นอน ราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน รถเพิ่งลงเมื่อวานนะครับ แต่พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าตะกร้ากุญแจ จะมีกุญแจของเขาไหม ก็เดี๋ยวเราไปดู ก็ตอนนี้ตอนที่พี่ต่ายถ่ายคลิปตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายประมาณสักสิบนาที แล้วก็ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดรถโชว์ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูวันก่อน แต่ว่าดูเมมในโทรศัพท์ทำไมเหลือ ห้าจุดเจ็ด กิก พี่ต่ายลืมลืมลบวิดีโออันเมื่อวานหรือเปล่า ที่พี่ต่ายถ่าย แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆพี่ต่ายจะถ่ายเจ้าตัว เอ็น แอล อาร์ แล้วก็ เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นรถใหญ่ของพี่เปิ้ล อ่ะนนนนนของเราจะจอดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพี่ต่าย ขออนุญาต เตรียมรถก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายไป หากุญแจรถแป๊บหนึ่ง แล้วก็เตรียมรถแป๊บหนึ่ง อ่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่ต่ายย้ายกล้องดีกว่าเมื่อกี้เช็คดูที่เมมโทรศัพท์เหลือน้อยคือลืมลบวิดีโอจริงๆด้วย ถ่ายไปเดี๋ยวไม่สบายใจกลัว เมมเต็มตอนท้าย แป๊บหนึ่งพี่ต่ายลอกตัว ที่เขาแรปไว้แป๊บหนึ่ง อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าใกล้เกินไปตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตั้งโทรศัพท์ไว้ลอกไปลอกมารถมาลงของเหยียบเพล คุณพลคุณได้อะไรกิน สวัสดีครับผม ก็เดี๋ยวพี่ต่ายเอาถุงพลาสติกไปทิ้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ได้อะไรมากิน โอ้ยแทนที่ลอกจะลอกให้หมดแต่แรกยังเหลือไปอีกซีกหนึ่งเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวกองไว้ตรงอื่นก่อนแล้วก็ค่อยไปทิ้งตอนถ่ายเสร็จ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถของเรากันเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นคันนี้แหละครับที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูวันนี้ ก็รถคันนี้นะครับจะเป็นน้องที่ติดตามพี่ต่ายทางช่อง อีซูซุ บาย ต่ายนั่นเอง น้องจะอยู่ที่หนองกี่นะครับอ่าและทีนี้ของน้องของน้องกันดาอ่ะแจ้งชื่อเลยแล้วกัน <laughs> นี่ก็บอก กักไว้ทีละนิดเหมือนจะเล่นทายคำยังไงไม่รู้อ่ะของน้องกันดาติดตามพี่ต่ายทางช่อง อีซูซุ บาย ต่ายนั่นเอง และก็สั่งรถรุ่นนี้นะครับรอมาเดือนเดือนนิดๆตอนนี้ลดลงแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดิมๆพี่ต่ายยังไม่เคยถ่ายให้ดูแต่ว่าคันนี้เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแม็กด้วยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูว่าเป็นแม็กรุ่นไหนรอทำเสร็จก่อนเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันพี่ต่ายทวนรุ่นให้อีกหนึ่งรอบนะครับ รถรุ่นนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ราคาเงินสดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเอง สีขาวสีดำราคาสีขาวนะครับราคา แปดแสนสี่หมื่น บาท ส่วนสีบรอนซ์เงินกับสีดำนะครับเขาจะ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เพิ่ม เจ็ดพัน นั่นเองนะครับจะมีอยู่สามสีด้วยกัน ทีนี้เรามาดูการออกแบบข้างหน้าเขานะครับสไตล์ของเกรด Z นะครับความหรูหราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาก่อนเพื่อนอยู่ละครับกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมสองชั้นนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็หลอดที่เขาใช้จะเป็นหลอด แอล อี ดี ให้ความสว่างมากนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยไฟ daylight มีมาให้ในโคมนะครับช่วยเพิ่มจุดสังเกตในตอนกลางวันทีนี้ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะครับ จะถูกแยกออกมาไว้ต่างหากในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับเกรด Z ขึ้นไปเขาจะเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกับไฟหน้าเลย ระบบความปลอดภัยของเกรด Z นะครับพี่ต่ายบอกเลยว่าใครออกเกรด Z ไปคุ้มมากๆอ่าคือได้ทั้งออปชั่นแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความหรูหราด้วยโดยระบบความปลอดภัยที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัยแบบ สามจุดห้า ที่นั่งนะครับแล้วก็ ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันระบบช่วยออกตัวในทางลื่นแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินทำให้เราควบคุมรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อ่าแล้วก็ในส่วนของการออกแบบนะครับด้านข้างก็จะเป็นเหมือนที่เราเห็นเลยโดยเดี๋ยวพี่ต่ายพาดูล้อนะครับอ่ะขอที่ล้อก่อนแล้วกัน ตัวนี้เจ้าตัวเกรด Z นะครับกับ แอล ดี เอ ล้อแม็กเขาจะมีขนาดเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเกรด Z เขาจะเป็นปัดเงานั่นเอง โดยขนาดแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้ว เบอร์ยางที่ใช้ก็คือ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเอง ยางเป็นยางของ Bridgestone นะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนั่นเอง อ่ารถปิกอัพนะครับ ข้างหน้าจะเป็นดิสเบรก ข้างหลังจะเป็นดัมเบรกนะครับ เพราะว่าเขาบรรทุกดัมเบรกจะช่วยหยุดรถได้ดีกว่านั่นเอง เวลาบรรทุกหนัก อันนี้ตามความเข้าใจของพี่ต่ายนะ แต่ว่าถ้าผิดถูกยังไงใครทราบก็มาแย้งครับ เพราะยังไม่เคยรถสิบล้อใช้ดิสเบรกสักที <laughs> อ่ะสัญลักษณ์ของเจ้าตัวแคปโฟนะครับก็จะมีมาให้ แต่ถ้าเป็น Highlander เขาก็จะเป็น Highlander นั่นเอง กระจกมองข้างนะครับ ก็ให้ความหรูหรา มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วย ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนั่นเอง มือจับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องครอบโครเมียมให้ไม่ครอบก็ไม่ครอบ <laughs> กันสาดไม่เอาเอาไม่เอาก็ไม่เอา <laughs> อ่ะครับก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแม็กขนาดเดียวกันก็คือเป็นแม็กสิบหก นิ้วยางก็ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นั่นเองยางของ Bridgestone แต่ว่าระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบแหนบใต้เพลานี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เบรกด้านหลังเขาก็จะเป็นดรัมเบรกแบบที่แบบที่พี่ต่ายบอกนะครับอ่าเรามาดูด้านหลังกันด้านท้าย จะหลังก็หลังจะท้ายก็ท้าย <laughs> อ่ะเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ การออกแบบของเขาก็ออกแบบให้มีความสวยงามดูมีมิตินะครับ ก็สังเกตได้จากรอยนูนของฝากระโปรงอ่าระบบความปลอดภัยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยทำงานพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้ว เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูภายในนะครับอ่าไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นี่เห็นได้ชัดเจนนะครับ สวยด้วยตอนกลางคืนยิ่งสวย แล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าเกรด Z นั่นเอง มือจับฝาท้ายนะครับเพื่อเปิดนะครับง่ายดายกระบะของเขาเนี่ยเป็นแบบชิ้นเดียวขึ้นรูปนะครับลดโอกาสในการเกิดสนิมนั่นเอง ระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งตัวที่มองข้ามไม่ได้นะครับก็คือเจ้าไฟเบรกดวงที่สามที่อยู่บนหลังคานั่นเอง ช่วยให้รถด้านหลังมองเห็นเราแต่ไกลอ่าอ่ะดูด้านข้างกันละก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับน้องๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายนะครับรวมถึงลูกค้าที่ออกรถไปกับพี่ต่ายด้วยนะครับสติกเกอร์ไม่ลืมเก็บไว้ให้แล้วนะครับใครที่ทวงไว้ก็มาเอาก่อนที่จะหมดอีกรอบนึงแต่ไม่เป็นไรถ้าหมดอีกรอบนึงเดี๋ยวพี่ต่ายสั่งเพราะว่าเขาทำให้ฟรี <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายเปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้พาดูภายในกัน ก็แถวกรุงเทพนะครับ แถวภาคกลางฝนตก แต่ว่าแถวภาคอีสานนะครับ ก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ตอนนี้ผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวน่าจะ ถึงแก่กรรมเรียบร้อยแล้วมั้ง <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึง มีน้องๆถามมาค่าเรื่องความประหยัดน้ำมัน อันที่จริง จะบอกเป็นตัวเลขเป๊ะๆนี่ก็ยากนะครับ อะไรที่เป็นตัวเลขเนี่ย พี่ต่ายไม่ค่อยอยากจะเจาะจงเท่าไหร่ คือบอกโดยประมาณนะบอกได้ครับ แต่ต้องเท่านู้นเท่านี้เงี้ย เวลาเราไปลองแล้วไม่ได้อย่างเงี้ย หรือทำได้ดีกว่าอย่างเงี้ย อ่ะ ทำได้ดีกว่านะไม่เป็นไร แต่ทำได้น้อยกว่าได้มีปัญหา อ่ะ มาดู เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ ขออนุญาตเอาเอาตัวนี้วาง ครับ ก็เจ้าตัว เกรด Z นะครับ ภายในห้องโดยสารเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ต้องบอกว่า หรูหรานะครับ ตามสไตล์ของเกรด Z อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มจากเจ้าตัว แผงประตูก่อนนะครับ ก็มีการบุนุ่มมาให้ แล้วก็ ตรงสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับ กระจกสามารถพับไฟฟ้าได้ตัวนี้ นี่ แล้วก็ภายในอ่ะเริ่มไล่ตั้งแต่ผู้โดยสาร ด้านข้างก่อนละกัน ก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับ ทั้งห้องโดยสารนะครับ เป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ แล้วก็ กระจกของเขานะครับ ก็สามารถตัดแสงได้ คอนโซลหน้านะครับ มีการบุนุ่มมาให้ และทีนี้ระบบความบันเทิงอย่างที่พี่ต่ายบอกไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ เจ็ด นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังนั่นเอง ซึ่งกล้องมองหลังพี่ต่ายเคยใช้ให้ดูหลายรอบแล้ว แผงสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับ ออกแบบให้มีความสวยงาม แล้วก็สามารถใช้งานง่าย มาพร้อมกับเจ้าตัวฟิลเตอร์นะครับ ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นั่นเอง เกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ก็อ่าก็เรียกว่ายังไง ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราจะเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเราต้องกดวงแหวนตัวนี้ก่อน แล้วก็ดันขึ้นบน แต่ว่าถ้าสมมติเราไม่กดวงแหวนตัวนี้ เราดันไปนะครับ ขึ้นบนเขาก็จะตรงกับเกียร์หนึ่งนั่นเอง นี่ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวแถวพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน เป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงฝั่งซ้ายเนาะ สั่งงานด้วยเสียง ฝั่งขวาก็จะเป็นอ่าอำนวยความสะดวกสบาย เป็นเจ้า Cruise Control นั่นเองครับ นี่มาตรวัดก็จะเป็นแบบ Super Vision นะครับ อ่านค่าง่ายทั้งกลางวันกลางคืน แสดงผลรายละเอียดการขับขี่ต่างๆได้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะน้ำมันที่กำลังจะหมดขึ้นเป็นสีส้ม <laughs> อ่ะ ไฟหน้าก็สามารถปรับได้นะครับ สี่ระดับ และก็ เบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นั่นเอง เป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับ นั่งได้สบาย นุ่มมาก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนิดนึง หลังคาตัวนี้นะครับ เขาก็จะเป็นสีเทา นี่ด้านหลัง ก็ต้องบอกว่าด้านหน้าก็นั่งสบาย ด้านหลังก็นั่งได้ผ่อนคลายเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับเบาะนั่งกึ่งหนังแท้ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ตัวนี้เป็นแอร์จริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่พัดลม แล้วก็จะมี ยู เอส บี มาให้ด้วย เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูเครื่องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ ก็เครื่องยนต์ของเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้นะครับ แคปโฟ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้นะครับ เขาก็จะมาพร้อมกับเขาเรียกว่าขุมกำลังที่ให้ทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย โดยขนาดเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เป็น หนึ่งจุดเก้า Generation ที่สอง นั่นเองนะครับ โดยแรงม้าคันนี้นะครับ เขาให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์นะครับ เพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง ที่แรงม้าเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการทำความเร็วนะครับ หายห่วงทำได้อย่างแน่นอน แล้วก็แรงบิดนะครับ แรงบิดตัวนี้ก็คือจะมีผลต่อ อ่า เขาเรียกว่าไง การบรรทุกอะไรเงี้ย เออ บางคนบอกว่า เออ เขาจะบรรทุกไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แรงบิดตัวนี้นะครับ สูงถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็รอบเครื่องยนต์กว้างด้วยนะครับ คือตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบนั่นเอง สามารถใช้งานได้จริงอ่า อย่างบางคนสงสัยเรื่องแรงบิด เอ้ย แรงบิดคืออะไรพี่ต่าย เอาง่ายๆ ตัวแรงบิดเนี่ยยิ่งเยอะ เขายิ่งบรรทุกหนักได้ดี ออกตัวดีขึ้นเขาลงเขา คือแสดงถึงความมีพละกำลังของเขานั่นเอง สังเกตดูได้ว่า รถบรรทุกสิบล้อนะครับ แรงบิดจะเยอะมาก เป็นพันๆนิวตันเมตรเลย แต่ยังไม่รู้ว่ากี่นิวตันเมตร เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ อ่ะ โอเค เครื่องยนต์มีการรับประกันนะครับ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือ สาม ปี อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แต่อย่าลืมนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด ใครที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาที่ อีซูซุ คิงยนต์ สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สี่ สี่ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ใครอยากซื้อรถ อีซูซุ นะครับ อ่า มาหาพี่ต่ายที่ อีซูซุ คิงยนต์ สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเช่นเดียวกัน เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ ก็ขึ้นให้ด้วยตอนนี้ เฮ้ย วันนี้พูดพริ้ว <laughs> อ่ะ โอเค ฝากช่อง อีซูซุ บายต่ายของพี่ต่ายด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้จะมีการออกนอกสถานที่ เดี๋ยวถ่าย อ่า บรรยากาศท้องไร่ท้องนากิจกรรมอื่นๆให้ดูเราจะได้ไม่เบื่อกัน โอเค เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องไปเช็ดรถโชว์แล้ว ก็วันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เอ้ย ไม่แน่ใจ ตอนบ่ายอาจจะมีถ่ายนะครับ งั้นคลิปนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ